สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอมเชิญเลย
โอเคครับก็วันนี้นะครับผมมี1 report นะครับก็เป็นอัปเดตดีลการขอเช่าระยะยาว 20 ปีนะครับของตัวสินทรัพย์อย่างตัว Arena นะครับในกอง Trust Impact นะครับโดยเรายังคงคำแนะนำ outperform นะครับสำหรับ Impact นะครับที่ราคาเป้าหมายที่ 14.1 บาทนะครับ ก็เมื่อวันที่6นะครับมีนาที่ผ่านมาเนี่ย Impact นะครับมีการเปิดเผยนะครับรายงานของตัว IFA นะครับเกี่ยวกับสัญญาเช่าระยะยาวนะครับกับตัวบริษัท Impact Live Nation หรือว่าเรียกชื่อย่อว่า ILN นะครับโดยที่ปรึกษาทางการเงินอิสระเนี่ยแกลน ทอนตันนะครับก็ให้ความเห็นว่าธุรกรรมนี้มีความเหมาะสมนะครับแล้วก็ผู้ถือหน่วยเนี่ยสามารถอนุมัติธุรกรรมดังกล่าวได้นะครับโดยตามรายงานของตัว IFA เนี่ย คาดว่ามูลค่าปัจจุบันสุทธินะครับของสัญญานี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.29 พันล้านบาทนะครับก็คิดเป็นประมาณ 12% นะครับของมูลค่าสินทรัพย์หลักของกองนะครับแล้วก็ทาง IFA เนี่ยก็คาดว่าดีลครั้งนี้เนี่ยก็จะช่วยสร้างส่วนเพิ่มประมาณสัก 7.5% นะครับให้กับกองนะครับเมื่อเทียบกับกรณีที่ไม่ได้เข้าทำ สัญญาในครั้งนี้นะครับเรามาขอ recap นิดนึงนะครับที่มาที่ไปนะครับไทม์ไลน์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับที่ทางบอร์ดของตัวกองทัพ Impact เนี่ยได้อนุมัตินะครับการข้อตกลงนะครับการเข้ามาขอเช่า พื้นที่อาคารอารีนานะครับแล้วก็ที่ดินนะครับของบริษัท ILN นะครับโดยเป็นสัญญาเช่าเนี่ยระยะยาวนะครับ20 ปีนะครับโดย ILN เนี่ยก็จะมาขอเช่าทั้งตัวอาคารนะครับ Impact Arena เนี่ยซึ่งคิดเป็น NLA เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 16,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ตัว Arena เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์จัดงานคอนเสิร์ตแล้วก็งานแสดงเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะครับความจุที่นั่งก็ประมาณสัก 11,000 ที่นั่งนะครับ โดยขอ recap อีกนิดนึงว่าผู้เช่า ILN เนี่ยเป็นบริษัทนะครับร่วมลงทุนกันนะครับระหว่างตัว Live Nation Singapore นะครับแล้วก็ Live Nation ฮ่องกงนะครับซึ่งตรงนี้เขาจะถือหุ้นประมาณสัก 49.8% นะครับแล้วก็ตัว Impact Exhibition Management นะครับหรือเรียกชื่อย่อว่า IEMC เนี่ยก็จะถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 50.1% นะครับโดย IEMC เนี่ยก็เป็นทั้งตัวผู้ก่อตั้ง Trust นะครับก็คือกอง Impact นะครับแล้วก็เป็นผู้ถือหน่วยลงทุนรายใหญ่นะครับของตัว Impact ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเขาถือหุ้นอยู่ในตัวกอง Trust Impact เนี่ยที่ 49.3% นะครับ โดยการประชุมเนี่ยผู้ถือหน่วย Trust ของตัว Impact เนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 3 เมษายนนะครับแล้วก็การทำดีลครั้งนี้เนี่ยจะผ่านมติได้นะครับก็ต้องผู้ถือหน่วยที่มีสิทธิ์โหวตณวันนั้นเนี่ยก็จะต้องอนุมัตินะครับ3ใน4นะครับหรือคิดเป็น 75% นะของผู้มาเข้าร่วมโหวตณวันนั้นนะครับ ก็จากการที่กล่าวมาเนี่ยบนการคำนวณของเรานะครับธุรกรรมการเสนอเช่าระยะยาว 20 ปีนะครับบนสินทรัพย์ Arena ครั้งนี้เนี่ยเราก็คาดว่าจะช่วยสร้างนะครับมูลค่าเพิ่มนะครับให้แก่กองทรัสต์นะครับประมาณสัก 1.3% นะครับเทียบกับกรณีที่ ไม่ได้เข้าทำดีลในครั้งนี้นะครับในช่วงเวลาระยะเวลาก็สักประมาณ 20 ปีนะครับตัวโครงสร้างธุรกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะถึงแม้ว่าในช่วง ทั้ง 20 ปีเนี่ยก็จะจำกัดในขาของตัว upside นะครับของการเติบโตของรายได้ของกองทรัสต์นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เขา propose ในส่วนของตัวสัญญาเช่าเนี่ยเป็นตัว fixed revenue scheme มา 20 ปีนะครับแล้วก็ตัวมี escalation rate ประมาณสัก 5% ทุก 3 ปี นะครับแต่เราก็มองว่าธุรกรรมนี้เนี่ยก็น่าจะช่วย กองทรัสต์นะครับในแง่ของการถ่ายโอนในส่วนของต้นทุนการดำเนินงานนะครับค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงของการดำเนินงานทางตรงเนี่ยไปสู่ตัว ILN นะครับพร้อมกันนี้นะครับเรายังมองว่าสัญญาเช่านี้เนี่ยก็จะน่าจะช่วย สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับตัวสินทรัพย์อย่างตัวArena Asset นะครับหลังจากสิ้นสุดสัญญา 20 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนกลับมาให้กับทางกองทรัสต์ Impact บริหารเองหรือว่าในระยะ 20 ปีข้างหน้าก็จะมีการต่ออายุสัญญาเช่าออกไป นะครับสุดท้ายนะครับในเชิงของคำแนะนำเนี่ยเรายังคงคำแนะนำ outperform นะครับสำหรับตัว Impact นะครับที่ราคาเป้าหมายที่ 14.1 บาท นะครับ เราคาดว่าธุรกรรมครั้งนี้เนี่ยในระยะสั้นนะครับ 1-2 ปีที่มีการทำดีลเนี่ยตัวอัตราเงินปันผลต่อหน่วยนะครับหรือว่า ในช่วงของปี Fiscal Year 2026 และก็27เนี่ยอาจจะมีการลดลงนะครับสักประมาณ 6.4 และก็ 1% ตามลำดับนะครับเนื่องจากว่ากระแสเงินสด จากการดำเนินงานนะครับที่อาจจะดีกว่ากรณีที่บริหารเองนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตัวสินทรัพย์ Arena Asset เนี่ยถือว่าเป็น1ตัวนะครับที่เป็น Asset 1ตัวที่ทำรายได้นะครับให้กับกอง Trust ตัว Impact เนี่ยที่เกินจากระดับ Pre-COVID นะครับเป็น Asset เดียวนะครับเมื่อเทียบกับ Asset อื่นๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าดีลนี้เนี่ยถ้ามองกันในภาพของระยะยาวเนี่ยก็น่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าสะท้อนผ่านตัว Market IR ให้กับกองเนี่ยขึ้นเล็กน้อยนะครับจาก 10.1 ไป 10.2% นะครับบนเหตุผลหลักนะครับของดีลนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของการ save cost ของกองนะครับที่มากแล้วก็การประหยัดต้นทุนนะครับบนการปรับปรุงสินทรัพย์นะครับอย่างตัว Arena เนี่ยซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็จะถ่ายโอนความรับผิดชอบไปให้กับทาง ILN นะครับเป็นผู้พัฒนา สินทรัพย์ส่วนนี้ต่อไปนะครับของผมก็สรุปประมาณนี้ครับ
โอมครับพี่ถามนิดนึงแล้ว recommendation ของเราเนี่ยเรารวมเรื่องนี้ไปไว้มากน้อยไม่น้อยแค่ไหนแล้วครับ
คือณวันนี้คือเรายังไม่ได้รวมก้อนนี้เข้าไปนะครับแต่เรา
อืม
เพียงทำเป็น scenario ว่าถ้ามีดีลนี้ขึ้นมาในส่วนของ value ของกองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็มองว่าไม่ได้ถึงกับดีมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ propose ในส่วน
ที่เห็น upside มันดูแบบไม่ได้เยอะมากเนาะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ propose ในส่วนของตัว variable rent หรือว่าที่เป็นในส่วนของตัว GP มาให้กับกองนะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนตรงนี้มันก็จะถูกทอนว่าเขาให้ provide ในส่วนของ fixed revenue ให้กับกองมานะครับซึ่งตรงเนี้ยพอเราเอาไปดูเมื่อเทียบกันกับกรณีที่ทำเองเนี่ยก็ likely ว่า ตัวทั้งขา upside และก็ downside ในภาพของ 20 ปีเนี่ยก็ดูเป็นอะไรที่ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะครับบน risk ของกองนะครับที่จะลดลงนะครับเพราะว่าจะได้รับรายได้ของตัว
อืม
fix เข้ามาเลยนะครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณทางโอมมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอมสวัสดีครับ